สวัสดีครับ THANAPROM45แผ่บุญเป็นกุศล ขอนำทุกท่านมารับชมพิธีเดินขบวนแห่พระไตรปิฎก และรวมพลังศรัทธาของชาวพุทธทั่วโลก แสดงให้เห็นพลังสามัคคีมั่นคงเป็นปึกแผ่น และเปี่ยมด้วยสันติธรรม แม้จะแตกต่างกันหลายนิกาย แต่ก็มารวมกันเป็นหนึ่งเดียวในงานนี้
ในคลิปนี้ผมต้องขอย้อนกลับไปในปีพ.ศ. 2559 ในงานที่มีชื่ออย่างเป็นทางการว่า International Tripitaka Chanting ครั้งที่ 12 ระหว่างวันที่ 2 ถึง 12 ธันวาคม ปีค.ศ. 2016 ซึ่งเป็นพิธีชุมนุมสวดสาธยายพระไตรปิฎกนานาชาติที่ใหญ่ที่สุดในโลกครับ ปัจจุบันมีวัดไทยในอินเดียที่เป็นกำลังสำคัญในการฟื้นฟูพระพุทธศาสนาในอินเดียหลายวัดมากครับ และในงานครั้งนี้ วัดไทยพุทธคยาในอินเดีย ก็เป็นอีกหนึ่งกำลังหลักในการจัดงานครั้งนี้ครับ และในครั้งนี้ผมได้เดินทางมากับคณะบุญของคุณวุฒิชัยจำปาพันธ์ เป็นผู้ที่มีประสบการณ์พาคนไทยมาแสวงบุญที่อินเดียนับ10 ปีครับ เชิญทุกท่านรับชมบรรยากาศภายในพิธีเปิดงานครับ เริ่มต้นด้วยบรรยากาศขบวนแห่พระไตรปิฎกไปยังหอประชุมที่เป็นสถานที่จัดเลี้ยงและประชุมสัมมนาครับ
สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทังจัตตาริปุริสายุคานิอาปะปุริสปุค
มีการแห่ขบวนของพุทธศาสนิกชนจากหลายประเทศมากครับ ซึ่งเริ่มขบวนแห่จากบริเวณหน้าวัดไทยพุทธคยาอินเดียครับ จะเห็นว่าหลายท่านนำคัมภีร์พระไตรปิฎกยกไว้เหนือบนศีรษะตลอดทาง เป็นการเทิดทูนสิ่งประเสริฐเหนือเศียรเกล้าครับ ขณะนี้ผมอยู่กับขบวนแห่พระไตรปิฎกของประเทศไทย ซึ่งเป็นขบวนแห่ที่ยาวที่สุดในงานครั้งนี้ครับ ชาวไทยที่มาร่วมงานครั้งนี้มาจากทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยกันเลยครับ เป็นภาพที่น่ายินดีสำหรับพลังศรัทธาของชาวพุทธ ที่หวังให้พุทธศาสนาพลิกฟื้นกลับมาเป็นที่ศรัทธานับถือบนแผ่นดินกำเนิดขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับ ซึ่งอานิสงส์นี้จะส่งผลให้ผู้ร่วมงานขบวนแห่ ไม่ว่าจะเกิดชาติใดภพใด ก็จะเกิดมาในหนทางของพุทธศาสนา เป็นผู้เจริญด้วยศีลสมาธิปัญญา มีอำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย นำพาสู่หนทางนิพพานในอนาคตกาลครับ ภายในหอประชุมที่จัดงานก็คับคั่งไปด้วยพุทธศาสนิกชนผู้ศรัทธาครับ ในงานครั้งนี้ก็มีตัวแทนจากวัดไทย คณะญาติธรรมจากหลายวัดมาออกโรงทาน จัดทำอาหารขนมของว่างและเครื่องดื่ม ถวายภัตตาหารแก่ภิกษุสงฆ์ ภิกษุณี เณร แม่ชี และแจกจ่ายแก่สาธุชนผู้ร่วมงานทั้งหลายครับ อานิสงส์นี้จะทำให้ไม่ว่าจะเกิดชาติใดภพใด จะเป็นผู้มีความเป็นอยู่อุดมสมบูรณ์ ร่ำรวย มีอำนาจวาสนาดี เป็นที่รักนับถือของคนทั่วไปครับ แต่ละประเทศก็ส่งตัวแทนขึ้นเวทีประกาศเป็นส่วนหนึ่งในงานครั้งนี้ครับ ก็ถือว่าจบพิธีเปิดงานในวันนี้ หลังจากนี้จะมีการสวดสาธยายพระไตรปิฎกตลอดเวลา 10 วันในบริเวณมหาโพธิวิหารเมืองพุทธคยาประเทศอินเดียครับ
สำหรับคลิปต่อไปจะพาไปชมบรรยากาศการสวดสาธยายพระไตรปิฎกภายในบริเวณมหาโพธิวิหารครับ อย่าลืมกดถูกใจ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องนี้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านที่รับชมได้อนุโมทนากุศลผลบุญร่วมกัน ขอให้มีปิติสุขประสบแต่ความเจริญ พบกันใหม่คลิปต่อไป สวัสดีครับ